เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟนะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นของกองหน้าที่มีข่าวร้อนแรงที่สุดนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นคือเรื่องของแฮร์รี่เคนครับอย่างที่ทราบกันไปครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเหลือสัญญากับสเปอร์เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับและก็ดูแล้วยังมีแนวโน้มว่าจะยังไม่ต่อสัญญาออกไปซึ่งทางแดเนียลเลวีเนี่ยประธานสโมสรนะครับก็แสดงจุดยืนชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่าขายแฮร์รี่เคนเนี่ยจะขายให้กับทีมนอกลีกเท่านั้นนะครับด้วยค่าตัวทั้งสิ้นประมาณอยู่ที่ 80 ล้านยูโรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขายให้กับทีมร่วมลีกนะครับทีมจากอังกฤษนี่ขอในราคา 100 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็ได้ทวิตนะครับแจ้งว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอ bid ที่ 2 ต่อสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการยื่น bid แรกนะครับเป็นจำนวนเงิน 60 ล้านปอนด์ก็ถือว่าน้อยกว่าที่ดานิเอลเลวีต้องการนะครับอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ซึ่ง bid ที่2เนี่ยมีการยื่นตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับผมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 68.35 ล้านปอนด์นะครับบวกกับ add-on อีกนิดหน่อยนะครับซึ่ง add-on ตัวนี้ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเป็น add-on ส่วนไหนนะครับ แล้วตอนนี้ทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ก็รอคำตอบจากแดเนียลเดวีรอคำตอบจากสเปอร์ว่าสุดท้ายแล้วนี่จะข้อเสนอที่2นี่จะพึงพอใจแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีการปัดตกแล้วก็รอข้อเสนอที่3เพราะว่าณเวลานี้ก็ต้องบอกว่า 68.35 ก็ยังไม่ได้เฉียดตัวเลข 80 ล้านปอนด์ที่ทางด้านของแดเนียลเลวีต้องการนะครับส่วนทางด้านของเดอะไทม์นะครับก็รายงานสวนทางกับทางฟาบริซิโอโรมาโน่เหมือนทันทีนะครับเพราะว่าทางเดอะไทม์เนี่ยได้รายงานว่าตอนนี้ทางด้านของแฮร์รี่เคนเนี่ยก็มีการพิจารณานะครับอาจจะต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่กับสเปอร์ต่อไปหากว่ามีการพูดคุยเรื่องของโปรเจกต์การสร้างทีมกับทางด้านของแอนส์ปอสเตโตคูเนี่ยครับกุนซือคนใหม่เนี่ยถ้าหากว่ามีการพูดคุยและลงตัวกันเนี่ยทางด้านของแฮร์รี่เคนก็อาจจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปซึ่งสัญญาฉบับใหม่ออกไปก็มีคาดการณ์กันว่าจะเพิ่มค่าเหนื่อยอยู่ที่ 300,000 ปอนด์นะครับผมหลังจากที่เคยรับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ต้องมารอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทิศทางของแฮร์รี่เคนจะเป็นอย่างไรนะครับตัวเคนจะรู้สึกเสียดายไหมถ้าหากว่าต้องย้ายนอกลีกย้ายเป็นลีกอื่นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขามีโอกาสที่จะคั่วเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลเหนือทางด้านของอารันเชียเลอร์เขาต้องการจะทิ้งสถิติตรงนั้นหรือไม่หรือเขาต้องการที่อยู่เป็นตำนานท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่การอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเขาทีมสเปอร์นั้นไม่ได้การันตี รางวัลแต่อย่างใด และเขาอาจจะกลายเป็นราชาไร้บัลลังก์ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงนะครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United ก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันทุกคนด้วยนะครับและหากใครนะครับที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราเป็นส่วนหนึ่งเดียวกับพวกเรา Toon United นะครับก็สามารถที่แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ Line @ตูน33ครับ Line @ตูน33บอกเลยว่าเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมดีๆมาฝากอย่างแน่นอนครับติดตามทั้ง2ช่องทางทั้งในส่วนของโซเชียลมีเดีย Toon United แล้วก็ในส่วนของ Line @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าแตงคอปโฟขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ